Hello everyone สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ก็ของเราเนาะก็เข้าสู่ exercise สี่นะครับ แบบฝึกหัดที่ สี่ แล้วนะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ เกี่ยวข้องกับป้ายนะครับ ป้ายสัญญาณจราจรต่างๆนะครับ ถ้านักเรียนเห็นเนาะอาจจะมีให้นักเรียนดูภาพก่อนนะครับให้ดูภาพทางซ้ายเนาะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวขวาตรงนี้ ตรงนี้เป็นป้ายเกี่ยวกับให้ทางนะครับ ถ้านักเรียนเห็นแบบนี้นะครับ ให้ทางก็คือมีรถมาเราเราควรให้รถคันนั้นอะวิ่งไปก่อนนะครับ ก็คือให้คันนั้นวิ่งไปก่อนอ่ะเรามาดูภาพนี้ครับ ห้ามเลี้ยวซ้าย ถ้ามีเครื่องหมายกากบาททับ มีขีดทับแบบนี้นะครับ ก็คือห้ามนะครับ ห้ามเลี้ยวซ้าย ห้ามเลี้ยวขวานะครับ เครื่องหมายนี้หมายความว่า ห้ามจอด ห้ามจอด เครื่องหมายนี้ที่จอดรถครับ จอดรถได้นะครับ อันนี้ ห้าสิบ แบบนี้ก็คือความเร็วนะครับ ความเร็วให้เราใช้ความเร็วเท่านี้หรือไม่เกินนี้นะครับ ความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วภาพนี้ครับ มีเครื่องมีรูปกล้องนะครับ แล้วมีขีดทับหมายความว่าห้ามนะครับ ห้ามถ่ายรูปนะครับ อันนี้จักรยานก็คือให้ใช้จักรยาน อ่า ภาพนี้ครับ มีรูปรถหนึ่งคัน แล้วก็มีโค้งๆตรงนี้หมายความว่าถนนลื่นนะครับ ถนนลื่น ตรงนี้ก็ห้ามสูบบุหรี่ ตรงนี้ตรงข้ามกันนะครับ ตรงข้ามกัน ตรงนี้จอดรถได้ ตรงนี้หมายความว่าห้ามจอดนะครับ ดูฟังตามนะ ห้ามจอด ต่อไปนะครับ อันนี้ลูกศรตรงไปก็คือเป็นทางบอกให้เราตรงไปนะครับ อ่า แล้วก็สุดท้าย มีรูปขวดกับแก้ว คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองครับ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ อ่ะ ใครฟังไม่ทันตรงนี้นะครับ นักเรียนย้อนไปฟังได้นะครับ ย้อนฟังเอานะครับ ตรงนี้เนาะ ครูบอกไปละความหมายของแต่ละป้าย อ่ะ ทีนี้ให้นักเรียนดูภาษาอังกฤษฝั่งขวาบ้างนะครับ ครูจะอ่านให้เราฟังก่อนนะครับ ให้นักเรียนอ่านตามทีละคำนะครับ ทีละข้อนะครับ ข้อหนึ่ง no alcohol no alcohol Number two ข้อสองนะครับ No photography. No photography. ข้อสามครับ Parking lot. Parking lot. ข้อสี่ครับ Give way. Give way. ข้อห้าครับ One way. One way. No turn left. No turn left. No cycling. No cycling. ข้อแปดครับ No waiting. No waiting. ข้อเก้าครับ No turn right. No turn right. ขออภัยครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ No turn right. ข้อสิบ No smoking. No smoking. No parking. No parking. ข้อสิบสองครับ Slippery road. Slippery road. ข้อสิบสามครับ Turn left ahead. Turn left ahead. โอเคนะ โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้นักเรียนมาดูนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยจับคู่นะครับ จับคู่คำศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ย ให้ตรงกับป้ายบอกทางที่ครูบอกความหมายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวครูจะลองทำข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง โจทย์บอกว่า no alcohol อ่ะ สมมติถ้านักเรียนไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าข้อนี้เนี่ยหมายความว่าอย่างไงนะครับ อ่ะ ครูบอกก่อนนะครับ ถ้านักเรียนเจอคำว่า no ในที่นี้ no นะครับ แปลว่าห้ามนะครับ ถ้านักเรียนเจอคำว่า no ขึ้นต้นนะ แปลว่าห้าม เพราะฉะนั้นข้อนี้แหละ ข้อหนึ่งเขาบอกแล้ว มีคำว่าห้ามมาละ ห้าม ห้ามอะไรล่ะ อ่า ตรงนี้เนี่ยเรารู้แล้ว no แปลว่าห้ามนะ no แปลว่าห้าม แต่ข้างหลังเราไม่รู้นะครับ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร อ่ะ ครูบอกอย่างนี้ ให้นักเรียนนะครับ เข้า Google นะครับ เข้า Google แล้วนักเรียนพิมพ์ตามครูเลยนะครับ D I C T นะครับ ตาม ตาม ตามต่อด้วยคำ L O N G D O อ่านว่าดิกลองดูนะครับ อ่านักเรียนพิมพ์ตามครูนะครับ D I C T L O N G D O นักเรียนกดค้นหาเลย ค้นหาอันแรกนะครับ อันแรกเลยนะครับ คลิกเข้าไป หรือในมือถือนักเรียนก็กดจิ้มเข้าไปนะครับ อ่ะ อย่างข้อเมื่อกี้นะครับ คำนี้นักเรียนไม่รู้ความหมาย มันมีตัวอะไรบ้างล่ะครับ A L C O H O L อ่ะ คำนี้นักเรียนไม่รู้ สมมติไม่รู้นะ ไม่รู้ว่ามันว่ามันคืออะไร นักเรียนก็พิมพ์คำนี้เนี่ย ลงไปในช่องค้นหา ช่องค้นหานี้นะ อ่ะ A L C O H O L พอพิมพ์ครบหมดแล้ว กดค้นหาครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ แอลกอฮอล์ แปลว่าอะไรครับ เหล้า ตรงนี้แอลกอฮอล์ ก็คือแอลกอฮอล์ นะครับ นักเรียนก็จะเจอความหมายละนะครับ ตรงนี้ ก็คือแอลกอฮอล์ หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อนี้เราได้คำตอบละ ข้อนี้เราได้คำตอบละ no alcohol ก็คือห้ามดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้คือเลขอะไร เลขหนึ่ง เราก็ไปหาป้ายสิ ป้ายอยู่ตรงไหน ป้ายอยู่ช่องนี้ นักเรียนก็ใส่เลขหนึ่งลงไปนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งข้อนะครับ อ่ะ ที่เหลือนะครับ นักเรียนใช้วิธีนี้ในการค้นหา แล้วก็ในการหาคำตอบนะครับ ใช้วิธีที่ครูบอกไปเลยนะครับ เราสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะครับทำเองนะครับ ที่เหลือนะ ข้อสองถึงข้อสิบห้า เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่ม ไลน์ นะครับ ครูจะรอตรวจคำตอบของนักเรียนนะครับ แล้วในคาบต่อไปนะครับ ครูจะมาเฉลยนะครับ มาเฉลยว่าแต่ละข้อเนี่ยตอบเลขไหนบ้างนะครับ ตรงกับข้อไหนนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะคาบนี้นะครับ ในเวลาที่เหลืออยู่ ให้นักเรียนนะครับ ค้นหาความหมายคำศัพท์นะครับ โดยวิธีการที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ เราเติมตัวเลขให้ตรงกับรูปภาพนะครับ ก็สำหรับคาบนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ